สวัสดีครับ นะครับ สวัสดีทุกๆคนครับ สวัสดีครับนะครับ พบกันใน วัน ดีๆนะครับ พบกันในวันอาทิตย์นะครับ คิดถึงทุกคนครับ คิดถึงนะครับ เมื่อวาน มีงานภาคสนามทั้งวันนะครับ ออกทำงานภาคสนามทั้งวันก็ไม่ได้มาพบปะกับทุกๆคน คิดถึงครับ คิดถึงนะ โอเค ใครเข้ามาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับ นะครับ คิดถึงทุกคนครับ นะครับ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับ โอเค เข้ากันมาแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ ผมขอแชร์ รายการของผมก่อนนะครับ เพื่อจะได้ทุกคนจะได้แบ่งปันกัน <coughs> ขอโทษครับ ขอโทษครับ นะ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับ โอเค สวัสดีครับ ทุกๆคนที่เข้ามาแล้วนะครับ ขอแชร์ <coughs> ขอโทษครับ ขอโทษครับ นะ นะครับ โอเค นะครับ ขอแชร์รายการก่อนนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับ สวัสดีครับ นะครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ โอเค นะครับ ผมขออนุญาตแชร์รายการนะครับ นะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ นะครับ ขอแชร์ให้กับทุกๆคนก่อนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับที่เข้ามาครับ ยินดีครับ ยินดีนะครับ ที่ได้มาพบปะกันนะ คิดถึงทุกคนครับ คิดถึงครับ วันอาทิตย์ วันพักผ่อนนะครับ ผมก็มีงานภาคสนามรออยู่นะครับ มีผู้ที่ต้องการให้ไป ขอความช่วยเหลือนะครับ ไปดูแลกัน ไปสร้างงานกันนะครับ เดี๋ยวก็ช่วงนี้ขอทักทายทุกคนก่อนนะครับ ผมมี สิ่งที่อยากจะบอกกล่าวแบ่งปันกันนะครับ สนุกสนุก นะ โอเคทุกคนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ สวัสดีครับนะครับ ก็ทักทายกัน นะครับ ทักทายกันขอบคุณมากครับ โอเค เสียงเบามาก อ่า ได้ครับ วันนี้ ท่านวิทยากร นะเสียงค่อนข้างจะ แหบแห้งนะครับเมื่อวานออกภาคสนามนะครับไปทำงานผู้มุ่งหวังมานะครับ สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ โอเคจากทุ่งหวังสงขลา สวัสดีครับน้องครับสวัสดีครับนะ มาพบปะพูดคุยกันมาเล่าเรื่องดีๆสำหรับทุกๆคนนะครับ วันนี้อยากจะแบ่งปันเรื่อง สามวิธียุติความล้มเหลวอ่านะครับสามวิธียุติความล้มเหลวนะครับใครเข้ามาแล้วฝากช่วยแชร์ก่อนครับฝากช่วยแชร์ก่อนนะครับ ฝากช่วยแชร์รายการดีๆให้กับทุกๆคนได้รับทราบก่อนนะครับ เรายิ่งแชร์ออกไปคนอื่นได้รับรู้มากขึ้นคนอื่นก็ได้ความสุขและเราก็ได้ความสุข ยิ่งแบ่งปันยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้นะครับเราให้ความรู้ให้ความสุขเขา สวัสดีครับ คุณรื่นเริงสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ มาพบกับรายการดีๆนะครับสามวิธียุติความล้มเหลวนะครับฝากทุกคนช่วยแชร์ นะครับช่วยแชร์ให้ด้วยครับนะครับเพราะท่านยิ่งแบ่งปันยิ่งได้ยิ่งให้นะครับโทษครับท่านยิ่งให้เท่ากับท่านยิ่งได้นะครับเราให้ความรู้กับเขา เราให้สิ่งที่เขาประเทืองปัญญาเราก็ยิ่งได้บุญเราได้บุญกุศลที่เป็นผู้ให้เราก็ยิ่งมีความสุขนะครับผมขอใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับเดี๋ยวผมมีงาน ภาคสนามครับซึ่งออกทางกับผู้มุ่งหวังนะโอเคโอเคขอบคุณมากทุกคนนะเข้ากันมาแล้วขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณรื่นเริงสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงครับสบายดีนะครับ สบายดีนะครับโอเคขอบคุณมากทุกๆคนนะครับ ฝากช่วยแชร์ด้วยนะครับช่วยแชร์ด้วยนะครับขออีกหนึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวผมจะ พูดคุยเรื่องสามวิธีที่ยุติความล้มเหลวนะครับเดี๋ยวเราจะได้รับรู้กันนะครับ โอเคสวัสดีครับคุณนิวัฒน์นะครับเป็นไงบ้างนะครับ บรรยากาศในการชมเสียงชัดไหมครับภาพชัดไหมครับนะเดี๋ยวเราจะได้รับรู้กับเรื่องราวดีๆว่าสามวิธียุติความล้มเหลวเป็นอย่างไรนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาเยี่ยมเยียนกันนะครับ สวัสดีครับนะ ช่วงนี้ก็ขอพูดคุยสภาพทั่วๆไปนะครับก่อนเข้าสู่รายการแล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมมาทักทายกันนะเดี๋ยวจะได้รู้กันว่าสามวิธียุติความล้มเหลวทำอย่างไรนะฝากช่วยแชร์ด้วยนะครับ ฝากช่วยแชร์ด้วยช่วยแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนอื่นด้วยนะครับ อีกนิดเดียวครับอีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวพบปะพูดคุยกันนะครับก่อนเข้าสู่บทเรียนนะครับ ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามานะครับบรรยากาศสถานที่อื่นๆเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้กทมอากาศสบายนะครับอากาศสบาย นะเดี๋ยวผมก็ มีงานจะต้องออกไปทำนะขอเวลาสิบนาทีนะครับ สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับสวัสดีครับ โอเคนะครับ อ่าได้ตามที่ต้องการและผมต้องการห้าสิบคนโอเคห้าสิบคนเข้ามาแล้วยินดี นะครับมาพูดคุยกันนะครับใครมีเรื่องอะไรอยากจะสอบถาม นะครับหรือให้กำลังใจกันนะครับฝากกด หัวใจหรือกดอะไรติดตามมานะครับก็ฝากกดหัวใจให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากโอเคผมถือว่าคนที่มาคนที่อยู่ในช่องแล้วถือว่าท่านมีส่วนร่วมขอบคุณจริงๆนะครับผมขออนุญาตเริ่ม เรื่องเลยนะครับสามวิธีแห่งความล้มเหลวนะครับเราจะยุติได้อย่างไรนะผมนำประสบการณ์พร้อมกับทฤษฎีที่เราได้รับรู้มานะครับได้ไปเล่าเรียนมาแล้วก็ออกมาทำงานเองก็เจอเหตุการณ์ต่างๆก็อยากจะมาแบ่งปันกันนะก่อนเข้าสู่เนื้อเรื่องผมขอ นำเข้าสู่บทเรียนว่านะครับจากการที่ผมไปทำงานภาคสนามมานะครับไปช่วยเหลือ ไปให้กำลังใจนะครับทำสิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับเมื่อวันพฤหัสนะครับผมไปพบกับผู้มุ่งหวังซึ่ง เขาโทษครับไม่ใช่ผู้มุ่งหวังไปให้กำลังใจกับพี่เขาซึ่ง ได้รับรางวัล นะครับเป็นกองทุนแม่ดีเด่นของจังหวัดนครปฐมนะครับก็ไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันซึ่งเคยเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่เคยช่วยเหลือซึ่งไปเคยให้แนวคิด ซึ่งไปเคยสอนเขาไปดูแลการติดตามเขาวันนี้เขาเติบโตมาจนประสบความสำเร็จเราในฐานะเป็นผู้ให้ก็ไปให้กำลังใจกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สิ่งที่อยากจะบอกก็ไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนั่งคุยกัน สามสี่ คนแล้วก็มีมี ข้อเตือนใจให้ท่านนิดนึงนะครับก็ ขณะที่นั่งคุยกันนะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือท่านพัฒนาการจังหวัดนะครับก็มีท่านผู้พิพากษาสมทบแล้วก็มีท่านอดีตผู้อำนวยการนะครับซึ่งท่านก็อายุแปดสิบอัพแล้วก็พูดคุยกันทั่วไปก็มีน้องซึ่งเป็นแกนนำในการทำงานในกับกลุ่มตรงนั้นอยู่ก็เขาก็มาแบ่งวันวันรอครู่นะครับคุณวันวันรอสักครู่นะครับผม ช่วงไลฟ์สดอยู่นะครับช่วงไลฟ์สดอยู่ขอเวลา สั้นๆนิดเดียวนะครับก็พูดคุยกันทั่วๆไปนะครับพูดคุยทั่วๆไป ผมก็ไปให้กำลังใจกับประธานกองทุนแม่ ผมพูดคุยว่าขอบคุณที่ทุกคนร่วมกันสร้างสังคมของท่านร่วมกันสร้างหมู่บ้านของท่านจนเติบโตและเข้มแข็งขึ้นมานะครับจนเติบโตและเข้มแข็งขึ้นมาและอื่นใดวันนี้ท่านให้กำลังใจคนอื่นแล้วแต่อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองด้วยนะครับอย่าลืมกอดตัวเองในตอนเช้าบอกรักตัวเองให้กำลังใจตัวเองว่าฉันนี่แหละพร้อมที่จะให้กำลังใจคนอื่นแล้วนะก็พูดไปพูดไปมาเขาก็มา หลังจากผมลงจากเวทีมาก็มา feedback ผมว่า สิ่งที่ผมพูดนะเขารู้มากกว่าผมบอกไม่เป็นไรครับผมก็นิ่งนั่งฟังเฉยๆขอบคุณมากที่มาพูดคุยกัน สุดท้ายเขา feedback มาเขาโดน โดนตำหนิจากผู้ใหญ่เองนะสิ่งเหล่านี้เราไม่ต้องไปพูดให้คนอื่นพูดแทนเรานะก็อยาก แบ่งปันกับทุกคนแค่นั้นเองว่าอะไรที่เราทำดีแล้ว เราไม่จำเป็นต้อง ไปพูดกับคนอื่นไปเกทับคนอื่นไปเหยียดย่ำคนอื่นให้เขาต่ำกว่าเราเราก็พูดของเราและทำของเรานั่นคือเรามีความสุขแล้วผมมีความสุขที่เป็นผู้ให้ให้แล้วคนที่เขาให้เราให้เขาเขามีความสุขและเขาเติบโตเป็นคนดีแค่นั้นเราก็มีความสุขแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่าไปแบ่งปันกันนะก่อนเข้าสู่บทเรียนนะครับก็ สามวิธี ยุติความล้มเหลว นะครับวันนี้ลองเคยถามตัวเองว่าเราเคยกล้าที่จะ ฝันเห็นอนาคตตัวเองไหม เราเคยกล้าที่จะมองเห็นความสุขในระยะอันใกล้ของตัวเองไหม หลายหลายคนมีความกล้าที่จะฝันตัวเองอยากจะมีความสุข อยากจะมีสิ่งที่เราอยากมีอยากมีเงินทองอยากมีทรัพย์สินอยากมีความมั่งคั่งอยากมี เพื่อนร่วมงานดีๆอยากมี สภาพแวดล้อมดีๆอยากอยู่ในอากาศดีๆอยากมีทุกอย่างเราอยากมีหมดเลยเรียกว่าเป็นความฝัน นะ แล้วอะไรล่ะที่มาทำลายความฝันเรา อ่าวันนี้วันนี้คืออะไรครับที่มาทำลายความฝันของเรา นะใช่ครับคุณสุวิทย์อดีตหนูเคยฝันค่ะอดีตผมเคยฝันครับ อยากมีบ้านอยากมีรถอยากมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่สุดท้ายทำนี้เราไม่ได้ นะโอเคอยากบอกว่าเพราะอะไร หัวใจก็คือคุณขาดความศรัทธาอย่างแรงกล้า คำว่าขาดความศรัทธาอย่างแรงกล้าก็คือคุณ ยังไม่มีความปรารถนาอย่างเพียงพอ นะโอเคฉะนั้น ถามว่าคุณต้องปฏิบัติอย่างไรเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้เพื่อจะไปยุติความล้มเหลวที่เราไม่สามารถได้ตามสิ่งที่เราต้องการ เราจะยุติความล้มเหลวที่เราไม่สามารถได้สิ่งที่เราต้องการได้อย่างไรนะโอเค โอเคเข้าใจเข้าใจนะครับก็คือคุณต้องทำอย่างไรเดี๋ยวมาดูกัน นะครับมาดูกัน สวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะเพื่อนเจษดานะครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับเราได้รู้กันว่าสามวิธียุติความล้มเหลวที่เราไม่เคยได้ตามสิ่งที่เราต้องการที่เราเคยวาดวาดขวัญสิ่งดีๆเอาไว้เราอยากมีอยากได้อยากเป็นทุกสิ่งทุกอย่างอยากอยู่ในสภาพอากาศดีเราอยากเจอคนดีๆเราอยากมีทรัพย์สมบัติเราอยากมีเงิน ที่มากมายอะไรเหล่านี้ทำไมเราถึงไม่ได้ทำไมเราถึงไม่ได้โอ้สวัสดีครับคุณแต๊กครับโอเคเข้ามาให้กำลังใจกันขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณครับทุกกำลังใจผมมีกำลังใจที่จะทำงานให้กับสังคมต่อไป นะครับ สิ่งที่เราไม่ได้เพราะอะไรเอ่ย นะวันนี้ถ้าเราไปโฟกัสที่เราอยากได้เพื่อนที่ดี เราอยากได้สังคมที่ดีเราอยากได้การเงินที่มั่นคงเราอยากได้ทรัพย์สินที่มั่นคงเราอยากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีต่างๆเหล่านี้ สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือคุณต้องมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ความปรารถนาอย่างแรงกล้า หรือความศรัทธาในสิ่งที่คุณทำ เรามองย้อนกลับว่าวันนี้เราศรัทธาในศาสนาในสิ่งที่เราทำนั่นคือเราได้จิตใจที่เราดีขึ้น เราศรัทธาในพระพุทธศาสนา แต่ถ้าเรื่องความเป็นการทำงานล่ะพอเราศรัทธาในสิ่งที่เราทำแล้วว่าวิธีการที่เราทำอย่างนี้ เราทำอย่างไร ฉะนั้นสามวิธีการสิ่งแรกคือ คุณต้องหาวิธีการที่เดินไปสู่ความฝันของคุณ คุณต้องหาวิธีการที่เดินไปสู่เป้าหมายของคุณให้ชัด และใส่ความปรารถนาอย่างแรงกล้าเข้าไป วิธีการที่ถูกมีเยอะแยะนะ อย่าหาอย่านำวิธีการที่ผิด อยากรวย อยากมีเงิน แต่คุณไปปล้นเขา ไปจี้เขา ไปชิงทรัพย์เขา นั่นคือวิธีการที่ผิด วิธีการที่ถูกก็คือเมื่อไรที่คุณอยากมีเงิน คุณอยากมีทรัพย์สิน ก็คุณไปแกะรอยจากคนที่ประสบความสำเร็จ ไปศึกษาไปแกะรอยไปใกล้ชิดไปพูดคุย ไปเอาวิธีการเขาแล้วมาลอกเลียนแบบทำเหมือนเขา โดยใช้แนวคิดของเรากระทำการของเราแบบง่ายๆสบายๆ เขาทำงานหนัก หรือให้เงินทำงานหนักนะครับ เขาจัดแบ่งเงินอย่างไร แบ่งเป็นสัดส่วนกี่สัดส่วน อะไรเหล่านี้ต้องไปศึกษาและพูดคุยกับเขา แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกับเขา คุณต้องมีวิธีการต้องมี mindset ต้องมี mindset คือการคิดบวกก่อน อย่าเพิ่งไปคิดลบกับอะไรก็แล้วแต่ แม้กระทั่งความฝันที่คุณคิดไว้ อย่าไปย่อมัน อย่าไปย่อความฝันให้มันเล็กลงมา เพราะวิธีการและเวลาคุณต้องใช้เท่าเดิม ฉะนั้นคุณต้องคิดบวก คิดที่ mindset ของตัวเองว่า ฉันนี่แหละมีศักยภาพเพียงพอ ฉันนี่แหละจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้ ฉันจะเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้ได้ ฉันจะเป็นเจ้าของเงินฝากในบัญชีได้ ฉันจะเป็นผู้นำของสังคมที่ดีได้ อะไรเหล่านี้นะครับ คือต้องคิดบวก ต้องไปดูศึกษาที่เนื้องานที่เราจะอยากมีอยากเป็นอยากได้ แต่วันนี้ผมบอกว่าที่คุณไม่ประสบความสำเร็จ คือคุณยอมและคุณไม่กล้าคิด เพราะคุณเอาปัญหามาตั้งเป็นโจทย์ไว้ก่อน คุณหยิบปัญหามาวางไว้ก่อน หยิบปัญหามาวางไว้ก่อน นั่นจะสำเร็จได้อย่างไร ปัญหามันมีเยอะแยะ นี่ปัญหาข้อที่หนึ่งฉันไม่ว่าง ปัญหาข้อที่สองฉันยังไม่พร้อม ปัญหาที่สามฉันคิดว่าฉันเจอกับลูกยังเล็กอยู่ ฉันเจอปัญหา เอาปัญหามาวางก่อน เรียกว่าปัญหาเทียม ไม่ใช่ปัญหาที่แท้จริง เพราะคุณยังไม่ได้เริ่มเริ่มลงมือทำ คุณยังได้ไม่ได้เดินไปสู่เป้าหมาย คุณยังไม่ได้เริ่มนับหนึ่ง แต่คุณเอาปัญหามาตั้งไว้ก่อน เรียกว่าปัญหาเทียม คุณคิดมโนเอาเองนะ หนึ่ง ฉะนั้นสามวิธีการที่คุณล้มเหลวก็คือ คุณชอบมโนต่างๆ คุณเอาวิธีการปัญหาเทียมมาคิด แต่ปัญหาจริงๆก็คือคุณต้องไปแก้ว่าคุณต้องไปพูดคุยคิดบวก กับคนที่สำ คุณต้องกล้าคิด แล้วไปนั่งพูดคุยไปเอาวิธีการคนที่สำเร็จมาทำเอง นะ อยู่ใกล้ได้เห็นเป็นเหมือนผมจะชอบใช้คำนี้ ตัวที่สอง คุณต้องมีความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ทำทำแล้วหยุดทำสักสองนะสองวันห้าวันแล้วคุณหยุดแล้วคุณจะสำเร็จได้อย่างไร คุณจะสำเร็จได้อย่างไรคุณต้องทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง นั่นแหละคุณจะเดินไปสู่เป้าหมายได้ เราต้องการ วิ่งหนึ่งกิโลเมตร แต่คุณวิ่งไปได้ยี่สิบเก้าคุณหยุด และคุณเดินสามเก้าและคุณนั่ง กับอีกคนหนึ่งค่อยๆวิ่งเบาๆแล้วทำอย่างต่อเนื่องเดินเดินวิ่งวิ่งเดินเดินไม่หยุดเลยเขาจะถึงเส้นชัยก่อนเรา แล้วก็เห็นความสำเร็จ ระยะทางไปสู่เป้าหมายย่อมมีปัญหาและอุปสรรคเสมอเชื่อผมนะครับแน่นอนทุกคนรู้ ว่าเมื่อเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วที่เราไม่ได้เพราะว่าระยะทางที่เดินไปสู่เป้าหมายมันมีปัญหาและมีอุปสรรคเยอะมาก เยอะจริงๆฉะนั้นแก้อย่างไรอ่าใช่ไม่ใช่เท่าแต่พูดนะคุณสุวิทย์คุณต้องหาวิธีแก้ด้วยวิธีแก้ก็คือนี่ไงทำด้วยหัวใจ ทำด้วยหัวใจ ทำด้วยใจรักทำด้วยหัวใจทำด้วยใจรักทำด้วยแรงปรารถนาอย่างแรงกล้าทำด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้า นะทำด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้า แล้วก็ต้องทำ ต่อคนที่เขาคิดบวกเหมือนเรา ทำต่อคนที่เขาคิดบวกของเรา ทำต่องานที่สามารถเติมแต่งไปสู่ฝันของเรา และก็เอาคนทำต่อครอบครัวของเรา บางครั้งงานบางงาน ไม่สามารถตอบโจทย์ความฝันเราได้ ใช่ครับงานบางงานไม่ตอบโจทย์ความฝันเราได้นั่นเป็นเรื่องจริง แม้ทั้งทำด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้าแล้วทำด้วยความเต็มใจแล้วทำด้วยความสม่ำเสมอแล้วแต่งานบางงานไม่ตอบโจทย์ที่พาเราไปสู่ความฝันได้ เรา เป็นลูกจ้างในโรงงาน รายได้วันละสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ และจะตอบโจทย์ความฝันบ้านราคาหลักล้านได้อย่างไร เราตอบโจทย์รถยนต์คันหลักล้านได้อย่างไรเราตอบโจทย์ที่จะนำเงินดีๆมาเลี้ยงครอบครัวให้มีความสุขได้อย่างไร ฉะนั้นพอเรารู้เราก็มาไตร่ตรองทบทวนดูต้องหาวิธีการแสดงว่าวิธีการที่ทำมันไม่ถูกต้องแล้วเปลี่ยนงาน ชีวิตลูกจ้างไม่ได้ให้เราประสบความสำเร็จแน่นอนไม่ให้เราเติมความฝันได้แน่นอน ฉะนั้นต้องหาวิธีการต้องทำงานด้วยตัวเราเอง ทำงานด้วยตัวเองเป็นการตอบแทนด้วยเป็นเซตของงานอย่าตอบแทนด้วยระยะเวลา ทำงานสิบชั่วโมงได้ค่าตอบแทนมาสามร้อย พอทำงานยี่สิบชั่วโมงได้มาหกร้อย กับอีกคนนึงเขาทำงานตาม ความตามผลงาน ในหนึ่งวันเขาไม่ทำงานเลยแต่มาทำงานตอนหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายแต่เขาได้ผลงานเอาผลงานไป นำเสนอเขาได้มาได้หนึ่งหมื่น เขาทำงานตามผลงาน ถึงจะพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ นะครับทำงานตามผลงาน นะครับหางานที่ดูแล้วตอบโจทย์เราได้หางานที่ทำงานแล้วส่งให้เราไปสู่ความสำเร็จได้ นะครับตัวที่สาม ตัวที่สามคือต้องรู้จักเนื้องานอันนั้น ต้องใช้ภาษากายใช้ภาษาใจ ร่วมกับการทำงานใช้ภาษากายใช้ภาษาใจคือมีอารมณ์ร่วมกับการทำงาน ทุกครั้งที่เราทำงานใส่อารมณ์ร่วมเข้าไปใส่ความสุขเข้าไปใส่ความร่าเริงเข้าไปใส่ความบันเทิงเข้าไปว่างานของฉันงานของฉันงานฉันมีอนาคตงานฉันที่ตอบโจทย์ฉันได้ส่งผลให้ฉันประสบความสำเร็จได้ นะครับคุณต้องมีอารมณ์ร่วมกับงาน มีความพร้อม มีความร่าเริงมีความสนุกมีความสุขกับการทำงาน แน่นอนถ้าคุณมีสามอย่างนี้ คุณยุติความล้มเหลวแน่นอน ความล้มเหลวเป็นปัญหาเทียมที่คุณมโนขึ้นมาเองความล้มเหลวเป็นสิ่งที่คุณจำลองให้มันขึ้นมาเอง ฝากทุกคนว่าสิ่งเหล่านี้ ผมนำบทเรียนมาสู่ภาคสนาม ผมมาเจอเหตุการณ์เยอะแยะ เล่าสู่กันฟังเมื่อวานผมไปเยี่ยมชมไปพบพูดคุยไปทำงานกับผู้มุ่งหวัง ถามว่าเหนื่อยไหม ผมเหนื่อยแต่ผมมีความสุขกับการทำงานและผมต้องไปแก้ mindset ของทีมงานว่า mindset ของคุณคุณอย่าคิดลบ คุณคิดบวกเสมอ เรานั่งรถถึงสามต่อ และไปนั่งเรือด้วยสนุกผมบอกว่านี่เห็นไหมนี่คือโอกาสที่เราได้ทำงานนี่คือโอกาสที่เราได้มาเจอสิ่งดีๆถ้าเราไม่ทำงานเราก็ไม่เจอแต่คุณจะมาคิดว่าโอ้โหเห็นไหมต้องนั่งรถถึงสามต่อต้องได้กินข้าวก็ไม่ตรงเวลาฉันหิวฉันเหนื่อยฉันท้อทำไมปัญหาอุปสรรคเยอะแยะผู้มุ่งหวังก็ไม่คุยกับฉันมากนักอะไรเหล่านี้อย่าไปคิดอย่าไปท้อเราตั้งความสุขว่าเราทำงานเราได้ประสบการณ์เราได้ความสุขเราได้ความรื่นเริงสิ่งดีๆจะมาหาเราเองผมเชื่ออย่างนั้นคุณต้องเชื่ออย่างนั้นเชื่ออย่างแรงกล้าว่าสิ่งดีๆจะมาหาเราเอง ผมเชื่อว่าสิ่งดีๆจะมาหาเราเองโอเคได้เวลาจำกัดนะด้วยเวลาที่มีน้อย นะผมต้องมีนัด กับ ทีมงานในช่วง เก้าโมงครึ่งนะครับ ในช่วงสาม นะ ก็ขอให้ทุกคน นำแนวคิดตรงนี้มาทบทวนตัวเองว่าใช่ ฉันมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าและอย่างที่อยากประสบความสำเร็จ ฉันมีความต้องการอย่างแรงกล้าและยัง ฉันจะทำงานนี้ให้ประสบสำเร็จเพื่อคนที่ฉันรักเพื่อครอบครัวของเรา นะครับ ส่วนวิธีการงานต่างๆ สามวิธีก็คือ หนึ่ง คุณต้องหาวิธีการที่ประสบความสำเร็จให้ได้ หาจากไหนครับคุณสุวิทย์ คุณก็ไปหาจาก คนที่ประสบความสำเร็จไปพูดคุยอยู่ใกล้ได้เห็นเป็นเหมือนเอาแนวคิดของเขาลอกเลียนแบบของเขาเอาวิธีการของเขาเขาให้ครับเขาให้ว่าเขาสำเร็จได้อย่างไร ตัวที่สองคือความสม่ำเสมอตรงนี้ครับผมเป็นห่วงมากๆ คุณต้องทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนั่นคือโอกาสแห่งความสำเร็จของคุณ แต่แต่ความสม่ำเสมอและต่อเนื่องนั้น คุณต้องทำให้ถูกงาน ให้ถูกงานด้วย เพราะงานบางงานไม่สามารถตอบโจทย์คุณได้ งานบางงานไม่สามารถตอบโจทย์คุณได้ ผมฝากไว้แค่นี้ ส่วนตัวที่สามก็คือ คุณต้องรู้จักในการมีอารมณ์ร่วมใช้ภาษากายในการทำงาน นะครับ สุดท้าย เส้นทางที่สำเร็จให้เร็วขึ้นนั้น ให้คุณเชื่อ ว่าวิธีการของคุณคุณทำถูกแล้ว เชื่อโดยไม่มีเงื่อนไข ทำเต็มที่ และคุณก็ประสบความสำเร็จ นะครับ อย่าลืมใส่ความปรารถนาอย่างแรงกล้าลงไปในเนื้องาน ใส่ความปรารถนาอย่างแรงกล้าลงไปในความสำเร็จ ใส่ความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการทำงาน เพื่อได้เห็นคนที่เรารักและเขารักเรามากที่สุด มีความสุขกับเราด้วย ผมเชื่อว่าคุณทำได้และคุณก็ประสบความสำเร็จ ผมยังไม่เคยท้อต่อชีวิต ผมยังไม่เคยท้อต่อชีวิต ผมเคยผ่านอุปสรรคมามากกว่าหลายๆคน ถ้าคนติดตามในเฟซผมอย่างต่อเนื่องรู้ว่าผม มีปัญหาและอุปสรรคมาก ผมมีสภาพร่างกายที่ เหนื่อยกับการทำงาน แต่ผมไม่ผมมีหัวใจที่เหนือกว่าคนอื่นๆ ผมออกให้กำลังใจกับทุกๆคน ออกให้กำลังใจกับทุกๆคน ออกให้กำลังใจกับทุกๆคน เพราะผมเชื่อว่าผมยิ่งให้ผมยิ่งได้ ผมได้มีกำลังใจทำงานกับคนอื่นต่อไปกับสังคมต่อไป ท่านล่ะครับ พร้อมที่จะไปสู่ความสำเร็จกับผมแล้วหรือยัง ท่านพร้อมที่จะประสบความสำเร็จให้กับครอบครัวแล้วหรือยัง ท่านพร้อมที่จะเป็นคนแรกของตระกูลที่สร้างความสุข สร้างความมั่งมี สร้างความมั่งคั่งให้กับครอบครัวท่านแล้วหรือยัง นะครับ ถ้าท่านพร้อมแล้ว เริ่มเดี๋ยวนี้ ไปพร้อมๆกัน ทำงานพร้อมๆกัน ทำก่อนได้ก่อน และอย่าลืมครับ ทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ความสุข ความสำเร็จ อยู่กับท่าน วันนี้โอกาสทั้งหมดมาสู่ตัวท่านแล้ว ท่านรีบคว้าและเอามาทำ อย่ารอ ถ้าท่านรอคนที่สำเร็จเข้ามาคว้าไปก่อน สุดท้ายก็คือท่านก็จะได้คว้าแค่อากาศ ก็คือคว้าความล้มเหลวมาอยู่กับท่าน ชีวิตท่านมีความทุกข์มาพอสมควรแล้ว ชีวิตท่านมีเจอความลำบากมาพอสมควรแล้ว ชีวิตท่านเจอความเครียดมามากพอสมควรแล้ว หยุดทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อไปนี้มาเจอกับความสุข มาเจอกับความคิดบวก มาเจอกับสิ่งดีๆกับชีวิต ผมเชื่อว่าท่านทำได้ และท่านก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกัน ขอบคุณมาก สวัสดีครับ เจอกันในคลิปตัดไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ